สวัสดีค่ะร้านเสริมสวยคุณหนูนะคะ วันนี้พี่จะมาบอกวิธีการตัดเล็บตัดหนังกันนะคะสำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่าเล็บขบเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเอาอุปกรณ์ ใส่กระป๋องให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ไปเลยค่ะแอลกอฮอล์ยี่ห้อแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เทไปให้ท่วมกรรไกรนะคะนี่ให้ท่วมกรรไกรของเรานะคะ ให้แช่ประมาณนี้นะนี่ทำเองนะคะ เพราะว่า มันจะดีมากนะคะ แช่ประมาณ10 นาทีนะคะ
งอเองจะงอ
ก่อนอื่นที่เราจะตัดนะคะ เราจะตัดเนี่ย ทุกครั้งถึงเราทำเองก็ช่างนะคะ เราจะต้อง แปรงที่เป็น หนังที่มันแห้งก่อนนะคะ แปรงที่เป็นหนังตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ พอดีว่าเรามีเคสเล็บขบนะคะ ถ้าทำเองก็ต้องแปรงนะ เพราะว่าทำให้หนังมันเปิดนะคะ
ทำให้หนังเปิดเลือดจะได้ไหล
นำซูมตรงนี้ อย่างตรงนี้ ตรงนี้เอาฝั่งนี้สิ เห็นไหมแจ่มไหม นี่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มันไม่จำเป็นต้องลบเล็บก่อนนะคะ นี่เราทาวัสลีนนะคะ ลงไปก่อน เพราะว่าตัวไอ้แชมพูหรืออะไรที่เราแปรงไว้เมื่อกี้นะคะ ปุ๊บ แอลกอฮอล์ที่เราแช่ไว้กรรไกรเมื่อกี้ประมาณ10 นาทีแล้วนะคะ เราก็ เอาสำลีจุ่มมาในกระป๋องที่เราเมื่อกี้เลยนะคะจุ่มไปเลยนะคะ แล้วกรรไกรตัวไหนที่เราอยากจะตัดก็เอามาเลยเช็ด ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ กรณีแบบนี้นะคะ คือหนังเขาเรียกหนังคือหนังเยอะนะคะ เปิดก่อนเลยค่ะ ตัดนี่ก่อนเลยนะคะ บางที่นะคะ บางที่เขาก็ลบเล็บก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัดไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ครบทุกเล็บนะคะ พี่นายซูมหน่อยนะลูก ซูมตอนตัดด้วยนะลูก นี่นะคะ เราจะเข้าหนังในและหนังนอกนะคะ มันไม่ได้ตัดแค่หนังข้างนอกนะคะ เราต้องตัดหนังในและหนังนอกนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่ตัดหนังในและหนังนอกทำให้หนังของลูกค้านั้น ไม่ได้ยาวไวขนาดนั้นนะคะ บางคนตัดแค่หนังนอก ลูกค้ากลับไปพอหนังมันเริ่มแห้งมันจะเป็นแบบคลื่นๆนะคะ ถ้าเราตัดหนังในและหนังนอก แล้วลูกค้ากลับไปที่ร้านที่บ้านแล้วเนี่ย ออกจากร้านเราไปแล้วเนี่ย พอหนังมันแห้ง มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเหมือนหนังเรียบๆอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นคลื่นๆนะคะ แล้วทำให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็เล็บก็จะไม่ขบนะคะ การตัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องแซะเข้าไปลึกขนาดนั้นนะคะ ถ้าแซะลึกเกินไปนะคะ ทำให้เป็นเชื้อราได้นะคะ ทางร้านเราก็ จะตัดประมาณนี้นะคะ เข้าประมาณเอียงประมาณ 80 องศาก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบโอ้โห จนสุดโต่งนะคะ ใครต้องการเลือดก็มานะคะ อึ๋ย เห็นไหมคะ กรณีแบบนี้เขาเรียกหนังออกจะออกเยอะหน่อยๆนะคะ พี่เขา เป็นเล็บขบนะคะ มีใครเคยเป็นเล็บขบบ้าง คอมเมนต์มาใน YouTube ได้เลยนะคะ ใคร สนใจนะคะ สงสัยหรืออะไรเงี้ย สอบถามมาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเล็บขบแบบว่าเป็นหนองนะคะ ถ้ากรณีว่า ตรงไหนที่เป็นหนองนะคะ นายติดตรงเสียงนะคุณนายเสียงแค่ตรงนิ้วนายพอดี ให้เอาน้ำนะคะ แช่ประมาณข้อขาถ้าแค่ตรงหม่องนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ มันถ้าเราทำเองไง ตอนนี้เราทำเองนะคะ นี่นะคะ ดูวิธีการงัดนะคะ ไม่ต้องงัดขนาดนั้นนะคะ แค่เอียง 80 องศา ก็พอแล้วนะคะ ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ตั้งฉากไปเลยค่ะ ปุ๊บ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ มันก็แค่ง่ายๆเองค่ะ นี่ หนังเราก็จะได้ออกมาแล้วนะคะ ตัวที่เราไม่ต้องงัดถึงขั้น โอ้โห เลือดไหล เลือดสาดกันขนาดนั้นนะคะ บางคนนะคะ เล็บขบมากจนแบบ ไม่ไหวแล้ว เป็นหนองแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ มีวิธีการงัดหลายๆแบบนะคะ แบบนี้คือ พี่เขาเพิ่งจะเริ่มเจ็บนะคะ เริ่มเจ็บ เริ่มจากขบนะคะ นี่นะคะ แล้วเนี้ยเราก็จะเช็คงานนะคะ นะคะ เช็คงานคือ 1 เขาแค่ นะคะ เนี่ย มันก็จะเอี่ยมใช่ไหมคะ นี่ เพราะว่าพี่เขา ก็จะไม่เจ็บมากนะคะ ลูกค้าก็จะ ยังไหวนะ ไม่ได้แบบโอ้โหต้องร้องไห้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เล็บพี่เขาขบนะคะ เราต้องเปิดหนังข้างก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าหนังในนะคะ เข้าหนังในแล้วก็ตัดเล็บขบไปเลยค่ะ นะคะ ประมาณเอียงประมาณ 80 องศาก็พอนะคะ แค่กรณีแบบนี้นะคะ ขบแล้วหนังคือขบหลายวันนะคะ หนังเริ่มพองนะคะ งัดแค่ 80 องศาก่อนนะคะ แล้วเราก็ ใช้ตะไบของเราหรือ
ดังหาซื้อขาตั้งกล้องมาเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ นอนนะคะ นอน วิธีการงัดคือนอนมีดนะคะ นะ มีดแซะนะคะ นอนมีดนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เล็บขบของเขาก็จะออกมาโดยที่เขาจะไม่ต้องเจ็บอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แค่แอบซิดเบาๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องแซะถึงโคนขนาดนี้นะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเขาขบถึงโคนเราก็งัดทีเดียวนะคะ งัดไปเลยค่ะ เรียบจุดเดียวนะคะ ประมาณ80องศาก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ต้องขนาดนั้นนะคะนี่คือเล็บออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ โบสะอาดเหมือนเดิมนะคะนี่ เห็นไหมคะ แค่นี้เองนะคะเดี๋ยวจะทำให้การ ลบเล็บแล้วก็มาดูอีกทีว่าประมาณไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ลบเล็บก่อนนะคะลบเล็บก่อนนะคะ ลบเล็บก่อนนะคะนี่นะคะนี่นะคะ ตัดหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลบเล็บก่อนนะคะแล้วเราถึงจะรู้ว่า นี่ บางคนนะคะบางคนเขาไม่ลบเล็บนะคะเขาจะแบบเหมือนกุ้งน่ะ จะตัดก่อนแล้วค่อยลบเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาของการ ทำแบบเล็บต้องลบต้องอะไรมันเป็นเรื่องอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ นี่ ลบแล้วเราก็เก็บรายละเอียดนะคะเก็บรายละเอียด อันนี้สำหรับคนที่หนังเยอะนะคะเราจะเก็บรายละเอียดแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะดูนะคะนี่ นะคะ เล็บก็จะเอี่ยมประมาณนี้นะคะนี่นะคะแล้วเราก็ นี่เราก็มีวิธีการ ทาสีเล็บไปเลยนะคะลองดูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่แบบว่า พี่ลองเลือกสีเลยนะคะ ทีเนี้ยเราก็ ทำเสร็จก็ทาได้เลยค่ะหนึ่งข้างนะคะ เพราะว่ามันจะได้แห้งนะคะจะได้แห้งนะคะ บางคนบอกว่ามันจะลบยากนั่นนี่ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าไงก็ลบง่ายอยู่ดีนะคะ เห็นไหมคะนี่ ดูใกล้ๆขึ้นมา เห็นไหมคะก็เอี่ยมเหมือนเดิมนะคะ แล้วทีนี้เราก็ตะไบพอตะไบเสร็จก็คือ เรียบร้อยค่ะตะไบเสร็จแล้วก็ทาสีได้เลยนะคะ คนไหนที่สงสัยนะคะ บอกตรงหน้า YouTube นี่เลยนะคะว่า เข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube ได้ค่ะ เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ คนไหนที่สงสัยนะคะ สงสัยเข้ามาถามใน YouTube เราได้เลยนะคะ วิธีการไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากอะไรมากมายนะคะสวย เล็บขบนะคะ
ข้างนี้ผมเยอะมากหลายข้างนี้ผมเยอะ โอ้ย
และมีอีกอย่างนะคะ คือ คนที่ขบมากๆนะคะขบมากๆก็มีวิธีการอันนี้คือเข็บข้างนี้คือขบธรรมดาขบไม่มากนะคะ อีกข้างนึงคือขบมากนะคะ แล้วกุ้งจะตัดเล็บขบมากๆให้ดูก่อนนะคะ ข้างต่อไปนะคะ ข้างต่อไปมันจะ เล็บขบ นั่นอยู่นะคะ
ก็จะได้มาให้นะคะ
เดี๋ยวเราช่วงนี้นะคะ เราให้เราลูกค้าเขาเลือกสีกันก่อนนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ พอตะไบเสร็จแล้วนะคะ
นะครับบอกกันด้วยนะที่
นี่
455 สาขาหนองไผ่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าครับ
เห็นไหมคะ
มีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ในบ้านก็อย่าลืมครับนำไปส่งหาเราฟรีนะครับ
เห็นไหมคะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีลูกมีหลานก็นั่งซ้อนท้ายไปด้วยมีโอกาสรางวัล
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะคะนี่ก่อนนะคะ
นะครับ ลูกหลานจะให้กันเป็นผู้โชคดีได้ใส่ทองลุ้นทองกลับบ้าน
เอี่ยมสวยค่ะ
เห็นไหมคะเรียบร้อยเอี่ยมเลยนะคะ
กันครับ วันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับที่ศรียามาฮ่าสาขาหนองไผ่จัดกิจกรรมกันอยู่ในร้านนะครับ
สวย นะ
อีกข้างหนึ่งนะคะเราก็จะให้ดูว่า
จะได้รถใหม่ก็ลองไปดูเพียงแค่ 900 บาทครับยามาฮ่าเกียร์โน่ไฮบริดฟรี
ข้างนี้นะคะเรียบขบมากนะ
โอ้ย
ทะเบียนประกันพรบทุกคันหรือว่าจะเป็นยามาฮ่าฟินแถมฟรีพัดลมตัวโตรถจักรยานคันใหญ่ฟรีทะเบียนประกันพรบวันพรุ่งนี้จ่ายที่ 500บาทนะครับ
ข้างนี้ขบมากนะคะ นี่คือวิธีการคือเขาเป็นพี่เขาเป็นเล็บขบมากนะคะนี่ขบมากเลยข้างนี้
พิเศษยิ่งกว่านั้นส่งเป็นรายเดือนครับ
ข้างนี้อักเสบนะคะข้างนี้อักเสบนะคะ
วันพรุ่งนี้นะครับส่งเป็นรายเดือนอยู่
เห็นไหมคะ ข้างนี้อักเสบนะคะ
1,800 นะครับ
นี่ข้างนี้นะคะนี่อักเสบ
900 บาท
อักเสบมาก บังแสงไหมจ๊ะ
200
เนี่ยคะข้างนี้อักเสบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพี่นายสมมติสิลูกมันบังแสงอ่ะ เห็นไหมคะนี่นะ ถ้าเป็นเล็บขบอย่างนี้นะคะ เข้าข้างก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ซูมมาใกล้ๆพี่นาย้
โอ ย
ซูมใกล้ๆ
เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ยัดให้สุดนะคะ ยัดกรรไกรต่อเนื่องนะคะ น่าซูมหน่อยนะพี่นายเนี่ยซูมไม่ได้
โอ้ย
นี่นะคะ งัดไปครั้งที่หนึ่งแล้วยกขึ้นนะคะ งัดไปครั้งที่สองยกขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อ ให้หนังมันขายไม่ให้เอ็นไหมคะ เห็นเล็บขบไหม นี่ที่มีปัญหาที่ขบนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ ลูกค้าเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเลือดนะคะ นี่นะ นี่
17,500 บาท
เห็นไหมคะ
นะครับสำหรับผู้
นี่
นะครับ
เพราะว่า
แล้วยังไงใครที่
ข้างนี้ขบมากเราต้องตัดก่อนก็ได้นะคะ
บอกให้รู้กัน
นี่นะคะนี่
ถามไถ่บอกกันด้วยครับวันเสาร์นี้วันเดียวเท่านั้น
เพราะเรามางัดรอบสองนะคะ
มีเวลาทั้งวันมีรถมอเตอร์ไซค์ก็มีเวลาทั้งวันนะครับอยากจะบอกว่าก็มีเวลาที่มากนะครับ
งัดแล้วยกนะคะ ไม่ต้องงัด นี่นะคะเห็นไหมคะ เพราะว่าข้างนี้พี่เขาขบมากนะคะนี่
กี่โมงนะครับสั่งบอกกันด้วยนะครับที่085 532 3505ใครที่
เห็นไหมคะ นี่ เมื่อกี้พี่เขาขบมากมายขบเขาขบจนหนังข้างๆอ่ะเขาระบมมากจนหนังข้างๆเขา เป็นลอกหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันขบหลายวันนะคะ ความจริงแล้วเป็นหนองนะ เราไม่กล้าให้ลูกค้าดูว่าเป็นหนองมาก นี่นะคะ นี่ เช็คงานนะคะ เช็คงานนะคะ นี่นะคะ มาดูได้นะคะ นี่มันก็จะสะอาดแบบนี้นะคะ เราตัดหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือหนังที่เราตัดออกเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเล็บขบนะคะ นี่ ข้างๆที่เราตัดแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เราอย่าทำแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบนี้ให้เรางัดสไตล์ย้อนนี้ เพราะว่าเราใช้เป็นใบมีดนะคะ เราไม่ได้ใช้แต่เป็น ถ้าเป็นตะไบเหล็กนะคะ ถ้าเป็นตะไบเหล็ก เราต้องกดลงมานะคะ กดมาก่อนนะคะ เพื่อเก็บ หนังที่อยู่ตรงโคนเล็บนะคะ ฝั่งนี้พี่เขาไม่ได้ขบนะคะ เราก็เลยจะไม่ได้งัดนะคะ เรางัดแค่หนังออกนะคะ เพราะว่า พี่ข้างนี้พี่เขาไม่ได้ขบนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการตัดหนังเล็บขบไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจทักมาถามร้านคุณหนูได้เลยนะคะ หรือเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube นี่ได้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ร้านคุณหนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ